สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยาคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินผัดนกเด้อจ้า อันนี้ผัดนกแบบเผ็ดๆเลยเด้อพี่น้อง ซิมก่อนคำแรก อืม แซ่บ ผักแกล้มก็สิมีดอกกระเจียว มีแครอท แล้วก็มะระ แล้วก็บักแตงเด้อจ้ะ รสชาติของผัดนกก็สิออกเผ็ดๆนัวๆเนาะจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะพี่น้อง อืม ดอกกระเจียวก็อ่อนๆเลยเด้อจ้ะ อืม ดอกกระเจียวสด กินได้เด้อจ้ะ บ่ต้องลวกก็กินได้ มีแจ่วปลาแดกนำเด้อจ้ะอยู่หม้องนี้ อืม แจ่วปลาแดก อืม แซ่บ ดอกกระเจียวที่ไปหามาเด้อจ้ะ อ่อนๆเลย แซ่บเด้อจ้ะ คำใหญ่ๆ ผู้ใดที่บ่กินนกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่กิน อืม แซ่บ มาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้า อืม คำใหญ่ๆคำตาสวดเลยนะจ๊ะ อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิเริ่มเผ็ดแล้วเด้อจ้ะ อืม อืมแจ่วปลาแดก เป็นคนกินอาหารป่าตั้งแต่น้อยๆเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าพ่อแม่พากินเนาะจ้ะ แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง โดนๆกินเทื่อ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สับนกให้มันมุ่นๆแล้วก็เอาไปคั่ว คั่วกับน้ำมันจักหน่อยให้มันสุก แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วค่อยเอาพริกแกงลงไปคั่ว พอพริกแกงหอมแล้วค่อยเอาเนื้อ เนื้อของนกนี่ที่เราไปคั่วสุกแล้วลงไปผัดอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า มันจั่งสิหอมเครื่องแกงแล้วเนื้ออันนี้มันก็สิสุก มันบ่คาวเนาะจ้ะ มีอย่างเดียวเด้อจ้าที่คาว คาวเดียวหมดเด้อจ้ะ อืม คาวเดียวหมดอีหลีจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก โดนโดนจะสิได้กินเด้อจ้ะเมนูนี้ กินเมนูนี้แล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ ค่ะ ก็อิ่มแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแซ่บนัวครัวโสรยาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ